ดาวค่ะ
ดาว
ดาวนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เก้าอี้
เก้าอี้
เก้าอี้ ตำแหน่ง ยังไงคะ เก้าอี้นั่ง
แบบตำแหน่งอ่ะเธอ
อ๋อ เพชร
รู้จักค่ะ
ที่มีค่า
ผมเคยได้ยินค่ะเขาบอกว่า นายก
บุคคลที่มี
เพชรเป็นสิ่งที่คนที่เล่นไมน์คราฟต้องการ
เฮ้ยนกเพนกวิน เอบานี คนเล่ เรร่อนไม่มี ที่ ทำ เอ็ง อีกา น้องตาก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 า ความต่ำต้อย
ความไม่ พวกเป็นชอบมาขโมย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ หงส์หมายถึงความสง่าสง่างาม ส่วนกาหมายถึงความต่ำต้อย
หมู หมูหมู ง่าย ใช่ค่ะ ยื่นของ อะไรออกจากงาน ผู้ดีผู้สูงค่ะ สวยงามคุณอ่ะ เฮ้ย พี่เชื่อไปเอารูปนี้มาจากไหนเนี่ย พี่หนูวาดรูปสวย หกรุม โอ้
ไม่แล้ว
เป็นลมแล้ว teacher ขอเป็นลม
ยังดีกว่าฟางโคก
เดินจะกึ๊บ อุ้ยเลยแหละ teacher ลูกน้องคนสำคัญที่เจ้านายไว้ใจ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นบ่อยเลย
เออมันจะมีตัวโกงอ่ะมันก็ให้มือขวาไปเอานางเอกจากพระเอกไง
เห็นบ่อย
ให้มือขวา
นะคะตอนหนู พ่อ อื่นเป็นมือ
ขโมยนะย่องเบา
เพราะว่าตีนแมวมันแบบเวลามันเหยียบมันไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันเหยียบใช่ไหม เบามาก
ย่องย่องย่อง เลิกยุ่งเกี่ยว ยุ่งกับฉัน ดาว เตรียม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 
อย่าง อย่างที่กระต่ายพูด
เสียงร้องไห้ คืนนี้มีดาวเต็มฟ้าเลย
เป็นสิ่งที่อยู่ในอวกาศครับ ที่มีแสงระยิบระยับ
เพชร
แม่เล่นไมน์คราฟ
เจ้าครับขอโทษทีครับเน็ตแม่ผมหมดผมเด้งครับ
แวววาว
เน็ตแม่ผมหมดผมเด้งออกจากกลุ่มครับผมเลยยืมรหัสเน็ตมาครับ โอเคครับ
ไปซื้อดอกไม้
พืชดอก
ลองกิน
เป็นพืชดอกยังไงนะ พืชดอก
กินได้เหรอ
ปิดไมค์ด้วย เธอเป็นดาวยังตั้งแต่เด็ก
เธอเป็น แปลว่าเป็นคนที่
อ๋อลิซ่าเออย่าครับ
สวยสง่าเนี่ยแล้วก็
ไอซ์
เก่งทุกอย่าง ยาย่า
ใช่ค่ะ
ย่า
มีค่ะ
อืม
มีณเดชน์ด้วย
บนดาวดวงนั้น ที่คนที่อยากเป็น บนดาวดวงนั้น อ๋อพี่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 สไป
เขาเป็น เพชรนาง
สไปครับสไป
ไม่ใช่ ไอ้
แล้ว
ไป
สไป เขาเป็นพี่เรานะเขาอายุสิบห้าแล้ว
เพชรน้ำพริกของมีการพี
ทำไมจะ
ไปไง
ทนครับ
คนน่ะ
ทน
ไอเปานะ
พี่ไม่มีลุยวิกตอง
พี่ไม่มี มาไม่หลันกัน สนังมามา
ที่ไม่มีนาฬิกามีแต่มีคนเดียว
หกโมงเช้ามาเรียนไม่ตื่นยังไม่ตื่น
บอลหยุดร้องเพลง
โอเคครับพี่เจอหกโมงเช้ามามายังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนั่งเที่ยวกับพี่กับได้เด็ก โอเคครับ
พูดจาภาษา
บอกแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ถามว่า
ไม่ใช่ค่ะ
พูดเหนือเหนือพูดอ่อนโยนเปล่าครับ
สุภาพหรือเปล่า
พูดอ่อนโยน
ครับ
เพราะพริ้ง
เหมือนดอกไม้
เพราะ ไพเราะเพราะพริ้ง จะต้องแพ้บทเรียนมาอย่างนี้ คำว่าดอกไม้เนี่ยคือได้ไหม
ข้อกอไก่ค่ะ
กอไก่ครับ
ไก่
กอไก่ครับ
กอไก่ค่ะ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อ้าวขอมอบดอกไม้ให้ด้วยใจรัก
อ้าว อ๋อฮะ
บอกก็ปกติจะปกติ
เครื่องไม่ค้างกูบ้าแล้วอ๋อที่ค้างกอไก่ครับ
กอไก่ค่ะ
กกไก่ครับ
กอไก่กอไก่
กอไก่ครับ
ไก่ครับ
กอไก่ค่ะ
กอไก่ครับ
กอไก่ค่ะ
กอไก่ครับกอไก่
โอ้ เอ๊ะ
ผมไม่รู้
งองูเหรอ
ก็ผมโดนเด้งออกอะครับไม่เหรอ
เออคอควายคอควายเหรอคะ
เออควายค่ะ
ควายเบอร์
คอควาย
ควาย
คอควายฮะ
งองูค่ะ งอ
คอควายครับอ่า
แม่ ผมใช้ได้เก้าอี้ได้เลยค่ะ กอไก่ค่ะ
ไก่ครับ
ไม่ใช่ ใช่
อืม
กอไก่ว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
กอไก่ค่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวนะ
สอง สอง
อ้าว
ก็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 ไก่ก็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 ไก่
ไก่ ใช่ค่ะ
ได้ครับ
สอง
เฮ้ย
จะละควา
เฮ้ย
ย
คอควายครับ
คอควายฮะ
งองู
คอควายครับ
คอควายฮะ
คอควายค่ะ
คอควาย
คอควายค่ะ คอควาย
คอควายค่ะ
คอควาย
โอ้ย
เหนือค่ะ
เหนือ
ค่ะ ค่ะข้อแรกก็ผิดแล้วค่ะ